นามัสเต และยินดีต้อนรับเข้าสู่ Life with a Mat และสำหรับคลาสในวันนี้นะคะ เราจะมายืดเปิดช่วงไหล่กันนะคะ ยืดเปิดหน้าอกเพื่อเสริมบุคลิกภาพของเราเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ และการเข้าท่า full wheel แบบง่าย เพราะฉะนั้นนะคะ คลาสในวันนี้เนี่ยสามารถฝึกได้ทุกระดับตามกันไปได้เลยช้าๆนะคะ เราจะโฟลว์กันแบบช้าๆ แต่ละท่าเราจะมีการอธิบายอย่างชัดเจน และถ้าพร้อมแล้วนะคะ เตรียมเสื่อให้พร้อม ไม่ต้องมีอุปกรณ์ใดๆนะคะ และเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เราจะเริ่มคลาสนี้กันด้วยการนั่งอยู่ที่ด้านล่างของเสื่อนะคะ ในท่า Child Pose นั่งบนส้นเท้า วางพักหน้าผากลงกับพื้น วางมือทั้งสองข้างนะคะ ข้างศีรษะ ผ่อนคลาย สบายๆ โฟกัสที่ลมหายใจเข้าและออกค่ะ หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆยกศีรษะ ยกหน้าอกขึ้น ยกสะโพกขึ้น และเดินมือไปด้านหน้าช้าๆ เข้าสู่ท่า Puppy Pose ค่ะ พยายามให้ตำแหน่งของสะโพกค่ะ ตั้งฉากกับหัวเข่านะคะ ถ้าได้ตำแหน่งที่ดีแล้วกดหน้าอกลงกับพื้นและพักศีรษะนะคะ พักหน้าผากลงกับพื้นอยู่ในท่า Puppy Pose ค่ะ เราจะรู้สึกถึงการยืดเปิดหัวไหล่ ยืดเปิดหน้าอกมากๆเลยนะคะ ท่านี้ ถ้าเรายกศีรษะขึ้นเล็กน้อยนะคะ แล้วพักคาง พักคางค้างไว้ก็จะยืดเปิดได้ลึกขึ้น แต่ถ้าวันนี้รู้สึกว่ามันตึงมากก็ใช้หน้าผากพักลงที่พื้นแทนค่ะ หายใจเข้าและออกปกตินะคะ อีกหนึ่งลมหายใจเราจะค่อยๆเคลื่อนลำตัวไปทางด้านหน้า และวางสะโพกพักลงกับพื้น ศอกทั้งสองข้างวางตั้งฉากกับพื้นนะคะ เราจะอยู่ในท่าคล้ายกับ Baby Cobra สักครู่ค่ะ หายใจเข้าและหายใจออกปกตินะคะอีกหนึ่งลมหายใจนะคะ เราจะไปต่อกันที่การยืดเปิดหัวไหล่ที่ลึกขึ้นนะ ด้วยการวางหน้าอกราบลงกับพื้น และกางแขนขวาออกไปทางด้านข้างระดับเดียวกับหัวไหล่ และงอเข่าซ้ายนะคะ และใช้มือซ้ายค่อยๆพยุงลำตัวบิดมาทางฝั่งขวา วางเท้าซ้ายลงด้านข้างลำตัวของฝั่งขวาได้เลยนะคะ ท่านี้เราจะรู้สึกถึงการยืดเปิดหัวไหล่ ยืดเปิดหน้าอกฝั่งขวานะคะ โดยใช้ มือ แขนฝั่งซ้ายเนี่ยช่วยพยุงตัวไว้นะคะ ช่วยดันเปิดให้เราให้ลึกขึ้นค่ะ ค้างอยู่ในท่าสักครู่ค่ะ อีกหนึ่งลมหายใจจะค่อยๆออกจากท่านะคะ พลิกตัวกลับมาที่ center เหมือนเดิม จากนั้นเราจะไปกันที่ฝั่งซ้าย เราทำเหมือนฝั่งขวาเลยค่ะ ค่อยๆวางหน้าอกราบลงกับพื้น กางแขนซ้ายออก ระดับเดียวกับหัวไหล่ และงอเข่าขวา และปิดลำตัวเปิดไปทางฝั่งซ้าย ใช้มือขวาช่วยพยุงตัวไว้นะคะ ช่วยพยุงตัวไว้วางเท้าขวาไปที่ด้านนอกของฝั่งซ้าย และค้างอยู่ในท่าสักครู่ค่ะ ครั้งนี้ก็จะยืดเปิดฝั่งซ้ายนะคะ หายใจเข้าและหายใจออกปกติค่ะ อีกหนึ่งลมหายใจนะคะ เราจะค่อยๆพลิกลำตัว กลับมาอยู่ที่ center ค่ะ ค่อยๆกลับมาเลยค่ะ เราจะนอนราบสักครู่นะคะ relax สักครู่แล้วเราจะใช้ฝ่ามือทั้งสองข้าง วางไว้ที่ด้านข้างของลำตัวเราและ ดันลำตัวด้านบนขึ้นนะคะ หายใจเข้าขึ้นสู่ upward facing dog ค่ะ ค้างอยู่ในท่า upward dog สักครู่นะคะ รู้สึกยืดเปิดหลังล่างไหล่และหายใจออกค่ะ ยกสะโพกกลับไปที่ downward facing dog ผ่อนคลายอยู่ในท่า down dog สัก สองสาม ลมหายใจนะคะ รู้สึกถึงการยืด hamstring นะคะ ยืด หัวไหล่ของเรา จากนั้นนะคะ อีกหนึ่งลมหายใจ หายใจเข้าเราจะค่อยๆโรตัวมาทางด้าน หน้า ไปที่ High Plank ค่ะ จัตุรังกาหนึ่งรอบนะคะ Flow ไปเลยค่ะ หายใจเข้า Upward Facing Dog และหายใจออก ดันสะโพกขึ้นไปค่ะ Downward Facing Dog หายใจเข้าค่ะ ยกขาขวาเตะขึ้นด้านบนนะคะ อยู่ที่ดาวด็อกขาเดียว และงอเข่าขวาค่ะ งอเข่าขวาเปิดสะโพกด้านฝั่งขวานะคะ จากนั้นเราจะโยกเข่าขวามาแตะที่สะโพก เอ่อ โทษค่ะ แตะที่หน้าอกหนึ่งครั้งแล้วเตะขึ้น โยกมาแตะที่หน้าอกสองครั้งแล้วเตะกลับไปค่ะ สาม เตะกลับไปค่ะ โยกเข่ามาแตะที่หน้าอกครั้งที่สี่แล้วเตะกลับไปที่ดาวด็อกขาเดียวค่ะ ค้างอยู่ที่ดาวด็อกขาเดียวสักครู่นะคะ งอเข่าขวาเปิดสะโพกฝั่งขวาอีกหนึ่งรอบ แล้ว step มายาวๆค่ะ step เท้าขวามายาวๆวางไว้ที่ระหว่างมือทั้งสองข้างนะคะ จากนั้นเราพักเข่าด้านหลังลงกับพื้น ยกหน้าอกยกมือทั้งสองข้างขึ้นสู่ท่า low lunge ค่ะ low lunge เราจะรู้สึกถึงการยืดเปิดหว่างขาด้านในของเรานะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกวางมือทั้งสองข้างลงที่พื้นค่ะ จากนั้นเราจะสเต็ปเท้าขวากลับไปที่ High Plank นะคะ Flow หนึ่งรอบค่ะ จตุรังกา Upward Facing Dog หายใจเข้าค่ะ และโยกสะโพกขึ้นกลับไปที่ Downward Facing Dog ค่ะ หายใจออก เมื่อกี้ฝั่งขวานะคะ จากนั้นเราจะไปฝั่งซ้ายกันค่ะ เตะเท้าซ้ายขึ้นไปที่ Down Dog ขาเดียวค่ะ เปิดยืดออกไปลึกๆเลยค่ะ งอเข่าซ้ายนะคะ จากนั้นเข่าซ้ายมาแตะที่หน้าอกหนึ่งรอบแล้วเตะขึ้นไปค่ะ สอง เตะขึ้นไปค่ะ สาม มาแตะที่หน้าอกแล้วเตะขึ้น อีกหนึ่งรอบนะคะ สี่ และเตะขึ้นไปค่ะ จากนั้นงอเข่าซ้ายนะคะ เปิดยืดเปิดฝั่งซ้ายลึกๆเลยค่ะ และสเต็ปเท้าซ้ายนะคะ วางไว้ระหว่างมือทั้งสองข้าง พักเข่าหลังลงกับพื้นค่ะ ยกหน้าอกขึ้น ยกแขนทั้งสองขึ้น low lunge ค่ะ หายใจเข้า หายใจออกนะคะ low lunge นี่จะดีกับการยืดเปิดขาในมากๆนะคะ จากนั้นวางมือทั้งสองข้างลงที่พื้น และก้าวเท้าข้างหน้านะคะ กลับไปที่ด้านหลัง สู่ท่า High Plank ค่ะ Flow อีกหนึ่งรอบนะคะ จาตุรังกา Upward Facing Dog ค่ะ และโยกสะโพกกลับไป Downward Facing Dog อีกหนึ่งลมหายใจนะคะ เราจะโรตัวไปด้านหน้าของเสื่อค่ะ อยู่ในท่า High Plank ก่อนนะคะ จากนั้นเราจะทำเหมือนจาตุรังกาค่ะ ค่อยๆวางลำตัว ลงกับเสื่อนะคะ เหมือนลักษณะนอนคว่ำค่ะ จากนั้นเราจะพับเข่าทั้งสองข้างขึ้นมาค่ะ พับเข่าทั้งสองข้างขึ้นมา และเราจะใช้มือ ใช้แขนนะคะ เอื้อมแขนของเราค่ะ ไปจับข้อเท้า หรือข้างเท้าด้านนอกของเรานะคะ คนที่มีปัญหาหัวเข่าแนะนำให้จับที่ข้อเท้านะคะ จะเซฟได้มากขึ้น จากนั้นหายใจเข้าค่ะ และยก ค่อยๆยกขึ้น ยกหน้าอกขึ้นนะคะ และวางหน้าอกลง ผ่อนคลาย อีกรอบหนึ่งนะคะ พับเข่าทั้งสองข้างเข้ามา และเอื้อมแขนไปจับข้อเท้าไว้นะคะ จากด้านนอก จากนั้นหายใจเข้าค่ะ หายใจออกยกหน้าอกขึ้นค่ะ ใจเข้า หายใจออก โบโพสจะดีมากเลยนะคะ กับการยืดหลังนะคะ ทำให้หลังเราแข็งแรงด้วย จากนั้นผ่อนคลายค่ะ วางหน้าอกลงกับพื้นและคลายท่านะคะ เราจะค่อยๆออกจากท่าโดยการยกสะโพกขึ้นไปที่ ชายโพสนะคะ พักอยู่ในท่าชายโพสสักครู่ จากนั้นยกสะโพกขึ้นกลับไปที่ downward facing dog ค่ะ เราจะ flow กันหนึ่งรอบนะคะ โรตัวมาที่ high plank จตุรังกาค่ะ หายใจเข้า upward facing dog ค่ะ และยกสะโพกกลับไปค่ะ downward facing dog อีกหนึ่งลมหายใจเราจะค่อยๆก้าวขึ้นมาที่ด้านบนของเสื่อ ก้าวขึ้นมานั่งที่ด้านบนของเสื่อนั่งชันเข่านะคะ จากนั้นเราจะค่อยๆวางหลังของเราค่ะ นอนราบไปกับพื้นเลยค่ะ เราจะเตรียมเข้าสู่ท่า full wheel นะคะ แต่สำหรับมือใหม่แนะนำให้เริ่มที่ bridge ก่อนนะคะ เป็นท่าสะพาน เราจะวางแขนทั้งสองข้างไว้ข้างลำตัวและยกสะโพกขึ้นมาค่ะ ยกสะโพกขึ้นมา เข่าตั้งฉากนะคะ เข่าตั้งฉากกับฝ่าเท้าข้อเท้าของเรา เราจะใช้มือทั้งสองข้างเนี่ยดันนะคะ ช่วยดันจากด้านล่างนะคะ ช่วยให้สะโพกของเราเนี่ยยกขึ้นมากขึ้นนะคะ สำหรับมือใหม่ อาจจะอยู่ในท่านี้ไปก่อนนะคะ Bridge Pose และใครที่ไปต่อได้นะคะ เราจะวางยกฝ่ามือขึ้นมาค่ะ วางไว้ที่ด้านข้างของศีรษะของเรา เราจะไป Full Pose กันแล้วนะคะ Full Wheel นะคะ จากนั้นยกศีรษะตั้งขึ้นก่อนค่ะ ยกศีรษะตั้งขึ้นหนึ่งสเต็ป จากนั้นยกหน้าอกขึ้นสู่ Full Wheel นะคะ เราจะเดินมือมาด้านหน้านะคะ ถ้ารู้สึกว่าเรายังยืดเปิดได้เดินมือมาที่ด้าน เดินมือเข้าไปด้านในนะคะ รู้สึกยืดยืดยืด ด้านนอกของหน้าอก จากนั้นออกจากท่าด้วยการวางศีรษะก่อน วางศีรษะและค่อยๆวางสะโพกลงค่ะ โอเค เราจะทำแบบนี้กันอีกหนึ่งรอบนะคะ เราจะเริ่มกันที่ bridge ก่อนนะคะ ท่าสะพานก่อน ใช้มือทั้งสองข้าง วางอยู่ที่ด้านข้างของลำตัวและยกหายใจเข้านะคะ หายใจออกยกสะโพกขึ้นมาที่สะพานค่ะ เราจะประสานมือไว้ด้านด้านประสานนิ้วมือกันก็ได้นะคะ ช่วยให้เรายก สะโพกของเราได้ ได้เยอะขึ้นนะคะ จากนั้น เราไปต่อกันที่ wheel pose กันเลยค่ะ วาง ฝ่ามือทั้งสองข้างไว้ที่ด้านข้างของศีรษะนะคะ สเต็ปหนึ่งยกศีรษะวางที่พื้นก่อน สเต็ปสองยกศีรษะขึ้นสู่ท่า full wheel ค่ะ สามารถเดินมือเข้ามาด้านในได้นะคะ ถ้าเรายืดเปิดได้มากขึ้น หายใจเข้า หายใจออก ออกจากท่าโดยการวางศีรษะพักลงกับพื้น ก่อนและค่อยๆวางสะโพกตามลงไปนะคะ จากนั้นยกเข่าทั้งสองข้างขึ้นมาที่หน้าอก กอดเข่าทั้งสองข้างขึ้นและขยับไปมาซ้ายขวา รีแลกซ์ หลังของเราสักครู่นะคะ จากการที่เรายืดเปิด จากนั้นค่อยๆโรตัวขึ้นมานั่งยืดขาออกไปค่ะ เราจะแก้ท่า full wheel นะคะ ด้วยท่า seat forward bend คือการนั่งยืดขาพับลำตัว หายใจเข้ายกมือขึ้นนะคะ หายใจออกพับลำตัวลงไปที่เข่าของเราค่ะ ท่านี้ถ้าใครตึงมากๆก็สามารถงอเข่าได้นะคะ ท่านี้ควรจะทำทุกครั้งหลังจากที่เราทำ Wheel Pose ไปนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกปกตินะคะ หายใจเข้ายกหน้าอกขึ้นมาค่ะ หายใจออก เราจะปิดคลาสในวันนี้พร้อมกันนะคะ ด้วยการนั่งในท่าขัดสมาธิค่ะ หวังว่าทุกคนที่ร่วมฝึกร่วมกันในวันนี้จะได้รับประโยชน์จากคลาสในวันนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ และขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงจากการที่ฝึกโยคะ ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ นามัสเตค่ะ